วันนี้นะคะแต่จะมาแชร์หนึ่งประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะที่มีความหมายว่าเข้าใจแล้วค่ะ ทาไดมาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้อีกหนึ่งประโยคนะซึ่งเป็นประโยคสั้นๆง่ายๆ แต่ใช้บ่อยมากในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือประโยคที่มีความหมายว่า เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับ นั่นเองค่ะสำหรับประโยคเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับ ในภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะใช้ประโยคนี้เลยค่ะわかりましたわかりましたわかりましたทั้งหมดมี หก เสียง หก พยางค์ด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเราพูดเร็วๆ รวบให้เป็น หนึ่ง ประโยคนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ ก็จะกลายเป็นわかりましたわかりましたแบบนี้ค่ะ ความหมายของมันนะคะก็คือหมายความว่าเข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วครับนะคะ เป็นหนึ่งประโยคที่สมบูรณ์แล้วก็มีความสุภาพในตัวมันเองนะคะ คราวนี้นะคะในการนำไปใช้นะคะคำว่าเข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วค่ะในภาษาไทยเนี่ย บางทีเราอาจจะแบบเหมือนรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับคำว่าวาการิมาชิตะในภาษาญี่ปุ่นกลับใช้บ่อยมากกว่าคำว่าเข้าใจแล้วค่ะ ในภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ในนัยยะความหมายที่คล้ายๆกับ เอ่อจะเรียกว่าอะไรอะสมมติว่ามีใครกำลังอธิบายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะในระหว่างบทสนทนา เราเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแหละเนาะแต่ในภาษาไทยบางทีเราจะไม่พูดซ้ำซากว่าเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละแบบนี้ถูกไหมคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นการแบบเอ้ยมาพูดอะไรเยอะแยะ ฉันเข้าใจแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นคำว่าวาการิมาชิตะมันจะไม่มีเซนส์แบบนั้นนะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆกับประโยคนึงที่แค่บอกฝ่ายตรงข้ามว่า เอ้ยที่คุณกำลังเล่าอยู่เนี่ยตอนนี้ฉันตามทันนะ ฉันเข้าใจละ ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่นะนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ เราก็สามารถใช้คำว่าวาการิมาชิตะได้นะคะ หรือในหลายๆฉากหลายๆเหตุการณ์นะคะคำว่าวาการิมาชิตะมันจะเหมือนกับเราพูดว่าโอเคโอเค แบบนี้นะคะ คือเข้าใจละเข้าใจสิ่งที่เธอพูดแล้ว แต่ในภาษาไทยเราจะไม่บอกเออเข้าใจละเข้าใจละ แต่เราจะอืมอืมโอเคโอเค แบบนี้นะคะ ในเคสแบบนี้นะคะเราสามารถเอาคำว่าวาการิมาชิตะเข้าไปแทนที่ได้นะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคำว่าเข้าใจแล้วค่ะ เราจะใช้ประโยคว่า わかりましたわかりましたคราวนี้นะคะ ถ้าเราจำคำว่าわかりましたได้แล้วนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งอันแล้วกันเนาะ แค่เราเติมคำว่ากะเข้าไปท้ายประโยคนะคะ ซึ่งไอตัวกะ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 เนี่ยในภาษาญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นตัวหนึ่งเหมือนคล้ายๆ ตัว question mark นะคะ คือตัวเครื่องหมายคำถามนั่นเองนะคะ มันจะทำหน้าที่คล้ายๆ เครื่องหมายคำถามเลยนะคะ ถ้ามีกะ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 อยู่ท้ายประโยคก็คือ แสดงว่าประโยคนั้นเป็นประโยคคำถามนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราจำคำว่าวาการิมาชิตะที่แปลว่าเข้าใจแล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ เราเติมคำว่ากะเข้าไปที่ท้ายประโยค รวมกันเป็นวาการิมาชิตะกะวาการิมาชิตะกะจะมีความหมายว่าเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ นั่นเองค่ะ สรุปนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้ถึง สอง ประโยคด้วยกันนะคะ ก็คือประโยคแรกわかりましたเข้าใจแล้วค่ะ ประโยคที่สองわかりましたかเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย またねわかりましたかฮะわかりませんもう一度見てくださいねวันนี้นะคะแต่จะมาแชร์อีกหนึ่งประโยคนะคะที่เป็นประโยคสั้นๆง่ายๆนะคะแต่ว่าใช้ได้บ่อยเช่นกันก็คือประโยคที่มีความหมายว่าเข้าใจแล้วค่ะ